สวัสดีค่ะ วันนี้คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีปนะคะ เราจะข้าม ข้ามทวีปไปที่เดนมาร์กค่ะ ไปพูดคุยกับคุณภัทรธร เจนเซ่นนะคะ หรือว่าคุณเปิ้ลอยู่ที่ Odense Denmark ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเปิ้ล
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากโอเรนเซ่ค่ะ
สวัสดี ค่ะ นี่ฤดูร้อนใช่ไหมของที่นู่น
<chuckles> ยังไม่ยังไม่เข้าเป็นทางการนะ
หน้าหน้าหน้าอะไร
มันยังเป็นช่วงปลายปลายสปริงอยู่
อืม อืม ค่ะ ยังคาบเกี่ยว
<chuckles>
ยังคาบเกี่ยวอยู่นะคะแต่เห็นคุณเปิ้ลก็ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ อืมใช่เบิ้ลหนาวทั้งปีถ้ามาอยู่ที่เนี่ย <laughs>
<chuckles> วันนี้ดูมีแดดดีนะคะ
ดีมากค่ะวันนี้ดีมาก
อืมค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตหน่อยว่าที่นู่นเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
<chuckles> ค่ะ
ให้คุณเปิ้ลเล่าให้ฟังว่า ที่อยู่ที่เดนมาร์กในคราวนี้มีเรื่องอะไรที่จะมาเล่าให้เราฟังบ้างคะ
เอ่อเปิ้ลเตรียมมาสองสามเรื่องนะคะ ก็จะมีเรื่อง
ค่ะ
Silent Test นะคะ
อืม
Silent สัญญาณเตือนภัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเอ่อ City Train นะคะ
อืม
แล้วก็เรื่อง Sunset Park
อื้อฮือ ในแต่ละเรื่องก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ Silent Test ที่เรา
แล้วอีก ค่ะ
Silent Test เนี่ยค่ะ ที่ ที่สงสัยว่า คือหมายถึงว่า เป็น เป็นเฉพาะการเตือน หรือว่าเป็นการซ้อมยังไง เขาต้องมีการซ้อมทุกปีไหม หรือยังไงคะ?
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าเขาก็เป็นการ ทุกปีในเดือนในเดือนเนี้ย อันนี้คือเดือนพฤษภานะคะ
อืม พฤษภาค่ะ
เขาจะมีการเช็คเหมือนกับเป็นการเช็คเช็คระบบระบบการเตือนภัย
อืมค่ะ
แล้วที่เปิดเอ่อแล้วเขาก็จะเปิดเสียงเอ่อกระจายสู่ชุมชนเลยก็คือทุกคนจะได้ยินทั้งเมืองจะได้ยินทั้งเมืองทั้งประเทศ
อืม ทั้งเมืองจะได้ยินเสียงนี้อืม
ใช่ค่ะใช่เขาก็จะทำแบบนี้ทุกปี แต่ว่าเอ่อคนเดนมาร์กเอ่อเขาเพื่อนเป็นที่เป็นคนเดนมาร์กเขาบอกว่าจริงๆแล้ว
อืม ค่ะ
เขาเขามีการเช็คทุกเดือนนะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเขาไม่ได้เปิดไซเรนออกอากาศแต่เขาจะแต่เขาจะเปิดเฉพาะช่วงเดือนพฤษภาเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวเรามีคลิปเสียงให้ฟังด้วย ไหนขอฟังเสียงว่ามัน มันเร้า ใจขนาดไหน <chuckles>
หกหวน <chuckles>
เห็นบอกว่ามี สอง ช่วง
ใช่ค่ะใช่
อืม
นี่ถ้าเป็นสงครามจริงๆนี่เราจะวิ่งทันไหมเนี่ย
ได้ยินเสียงคุณเปิ้ลกระซิบ ๆ อยู่ <chuckles>
<chuckles>
<chuckles> คือเป็นการเตือนว่า อาจจะมีเหตุร้ายใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นเสียงเสียงแรก
ดีว่า เสียงแรก
และเห็นบอกว่ามีอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงตอนช่วงจบ งี้เหรอคะ?
ช่วงจบหมายถึงว่า
มันจะ
พอหลังจากเหตุการณ์มันคลี่คลายแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนหวูดยาว ๆ
ใช่ค่ะ ใช่
อืม เพื่อแสดงว่าเหตุการณ์จบแล้ว อันนี้คือสัญญาสัญลักษณ์แบบนั้น
ใช่ค่ะคือ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วเขามีการแจ้งก่อนไหมคะว่า เขามีการเทสต์ Siren ตัวนี้
เอ่อ มีการแจ้งก่อนค่ะ เขา คือจริง ๆ คนที่นี่เขาก็จะ เขาก็จะทราบนะว่า วัน วันนี้วันที่เท่านี้จะมีการเทสต์
อ๋อ
Siren ใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
เอ่อ อย่างสมัยก่อนเนี่ย พอ เวลามี Siren เกิดขึ้น สมมุติว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น ใช่ไหมคะ พอประชาชนได้ยินเสียงเนี้ย
อืม ๆ
เขาก็จะต้องรีบวิ่งไปที่โทรทัศน์ แล้วก็ไปเปิด
อืม
ช่องของทางรัฐบาลที่เป็นช่องเฉพาะนะคะ
อืม
แล้วก็ดูว่ามันเกิด
ว่ามีการเตือนภัยอะไร ใช่ไหม ว่าเป็นเรื่องอะไรอ๋อ
ใช่เตือนภัยอะไร ใช่ค่ะ แต่ปัจจุบันเนี้ยเขาพัฒนาระบบ
ค่ะ อืม
ให้ เอ่อ มีการเตือน ไอ้ เอ่อ ส่ง <tsk> เหมือนเหมือน
ทางโทรศัพท์มือถือ งี้เหรอคะ
ใช่ ทางโทรศัพท์มือถือมาอันแรกก่อนว่า
เหมือนเอสเอ็มเอสอืม
โอเค
ค่ะ
เอ่อ สมมุติถ้ามันเกิดขึ้นจริง เขาก็จะส่งเข้ามาก่อนว่า ตอนนี้มีเหตุการณ์นี้ ๆ ๆ นะ พอหลังจากนั้นปุ๊บ มันก็จะมี Siren เอ่อ
อืม
กระจายสู่ Public อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพื่อ เพื่อเตือนให้รู้ว่ามีเหตุการณ์
ดีว่าวันนั้น
อืม
ใช่ ดีว่าวันนั้น วันนั้นสามีเปิ้ลบอกตั้งแต่เช้าแล้ว ถ้าไม่งั้นเปิ้ลคงตกใจ
อ๋อ
แหละ <laughs> เขาบอกตั้งแต่เช้าวันนี้อย่าตกใจนะ <chuckles>
<laughs> ให้ อ๋อบอกไว้ก่อนให้ระวัง แล้วเขามาตอนกี่โมงคุณเปิ้ล?
ใช่ๆ ประมาณช่วงสาย ๆ อะค่ะ พู ประมาณสัก
อืม
สิบโมง สิบเอ็ดโมง ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ๆ
อืม พอมันมาปุ๊บ มันมาที่โทรศัพท์ก่อน แล้วเปิ้ลก็เอ่อ
อืม
อ่านดู แล้วเสร็จแล้วเปิ้ลก็ พอสัญญาณมันกระจายปุ๊บ เปิ้ลก็วิ่งไป แล้วก็
อืม อ๋อ ต้องวิ่งไหม
ไป record
ต้องต้องไปตามที่เขาซักซ้อมไหมคะ?
ไม่ ๆ เปิ้ลวิ่งไปที่ประตู เปิ้ลเปิดประตูอะพาร์ตเมนต์
อ๋อไปดู
แล้วเปิ้ล เพื่อที่จะอัดเสียงอันนี้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอื
ค่ะ
ม ๆ <chuckles>
นึกว่า นึกว่าจะต้องมีการซ้อมวิ่งหนีอะไรจริง ๆ ด้วย ไม่ต้อง
อุ๊ย คงวิ่งไม่ทัน <chuckles>
<chuckles> ไม่ต้องถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะ อืม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้มา
แต่แต่ว่าสัญญาณสัญญาณอันเนี้ยมัน
คะ
มันไม่ใช่หมายถึงว่าจะใช้เฉพาะในกรณีที่เกิดสงคราม อะไรอย่างงี้นะคะ
อืม
มันใช้กรณีที่หากมันมีเรื่องภัยพิบัติใหญ่ ๆ อย่างเช่น มีไฟไหม้
อืม
มีแก๊สระเบิด
อืม
มีโรงงานระเบิด อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็น
อืม
ที่เป็นภัยพิบัติ เอ่อ หายนะใหญ่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
อืม เขาก็จะใช้ในกรณีนั้น
ค่ะที่แจ้ง ต้องแจ้ง ชาวเมือง Odense ทั้งหมดนะคะ
ใช่ ใช่ เผื่อมีแก๊สรั่ว อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ อา เขาก็จะได้มีการอพยพออกได้ทัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อืม
ค่ะ อันนี้มาดูเรื่องของโซลาร์ฟาร์ม
ค่ะ
หรือว่า Sun Sail Park ที่คุณเปิ้ลได้มีโอกาสไปเยี่ยมมา
ค่ะ
ก็ถ่ายรูปมา
ค่ะ
เล่าให้เราฟังด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นอยู่ในใกล้ ๆเมือง
ค่ะ
Odense เลยไหม หรือว่าเมืองอื่นคะ?
เอ่อ ขับรถจากตรงอะพาร์ตเมนต์เปิ้ลไปประมาณแค่ สิบ นาทีเองค่ะแต่ว่ามันอยู่ในเขต
อ๋อค่ะ ก็ไม่ไกล
มันอยู่ในเขตของเมือง ออ Otterup แต่ยังอยู่ใน
อืม
ในภูมิภาคของฟืน
อืมๆ
อืม
ค่ะ
ไม่ไกล ไม่ไกล เพราะว่าออกเมืองไปนิดเดียวมันก็จะเป็น เป็นฟาร์ม อย่างเงี้ย เยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้เขาทำเพื่อเอาไปขายหรือว่ายังไงคะ?
ตรงเนี้ยเจ้าของ เจ้าของที่ดินน่ะค่ะ เขาก็
ค่ะ
เขาก็ เอ่อ ตั้งพรอเจกต์นี้ขึ้นร่วมกับบริษัทเอกชนอีก เอ่อ ที่หนึ่ง อย่างเงี้ยนะคะก็ร่วมมือกันลงทุน
อืม ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะผลิตพลังงาน
ค่ะ อืม
พลังงานตรงเนี้ย แล้วก็ เอ่อ ขายให้กับทาง
อืม
commune ทางรัฐบาล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่จริง แต่ว่า เอ่อ บริษัทที่ ที่เป็นเจ้าของในเรื่องการผลิตไฟฟ้าในเดนมาร์กเนี่ย ก็
เป็นเอกชนเหรอคะ?
เป็นของเอกชนนะผู้ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นเอกชนค่ะ
เป็นเอกชน อืม
ค่ะ ค่ะ ก็มีอยู่ประมาณสัก
แล้ว
สองสาม บริษัทใหญ่ ๆ นะคะอืม
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็สงสัยว่า อย่างที่เดนมาร์ก อย่างเงี้ย มันมีแสงแดดเพียงพอที่จะให้ทำ เอ่อ พลังงานแสงอาทิตย์ขนาดนั้นเลยเหรอคุณเปิ้ล?
มัน ถ้าถามว่ามีแสงแดดเพียงพอไหม เอ่อ เวลาที่แดดมัน เวลาที่เดนมาร์กมีแดดนะ แดดมันจะแรงมาก แรงมากชนิดที่ว่าถ้าออกไปยืนแป๊บเดียวอะ
อืมอืม
คือ คือนิ้วดำเลยนะ เท้า ดำ
อืม
เออ แต่ทีนี้เนี่ยระยะเวลาของ
<chuckles>
ของการที่เราจะมีแสงแดดอะ
อืม
มันไม่ได้มีเยอะเหมือนเมืองไทยเราไม่ได้มี
อาจไม่ได้เยอะอืม
ใช่ มันมีแสงแต่มันไม่มีแดด มันไม่มีแดด
อืม
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย เขาก็เลยให้ความสำคัญเนาะ เขาก็พยายามจะใช้ประโยชน์จากมันให้มากที่สุด เงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าเวลาแดดแรง
ๆ
ๆ มา เอ่อ เปิ้ล เปิ้ลจำตัวเลขไม่ได้นะพู เพราะว่ามันเป็นรายละเอียด มันเป็นรายละเอียดที่เปิ้ล ลึก ๆ ที่เปิ้ลไม่สามารถ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะคือกำลัง
อืมไม่เป็นไรค่ะ
กำลังการผลิตอะมันเยอะมาก
แต่ว่า อืม
เออ จาก จากไอ้แผงเนี้ยค่ะ
อืม
เยอะมากใช้ประโยชน์
ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะมีแดดแค่ช่วงไม่กี่เดือน แต่ก็คุ้มค่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณเปิ้ลเล่าให้ฟังว่า จากที่มีสงครามยูเครนทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นราคาหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย
ใช่ๆ
หันมาหาพลังงานที่ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์มาชดเชยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ เพราะเมื่อก่อน ก่อนหน้านั้นปกติเดนมาร์กจะมีไอ้กังหันเนาะ ที่เป็นกังหันลมนะอาใช้ผลิตไฟฟ้า
อืม ๆ กังหันลมเป็นที่นิยมแถวนั้นค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมันก็ยัง
อืม
ยังไม่ ยังไม่เข้ายังไม่พอ
ยังไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ ใช่
พอเผชิญกับวิกฤตนี้ก็ต้องรีบหาอย่างอื่นมาชดเชยเลย
ใช่ค่ะ ก็เยอะขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ Sunsail Park นี่ก็มีมากขึ้นเรื่อย ๆ ในเดนมาร์กอืม
อืม เป็น
อ้อ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องตลก ๆ นิดหนึ่ง ไม่ได้ตลกหรอก คือคนเดนมาร์กอะเขา
มีเรื่องเล่า มีเรื่องเล่า ค่ะ
ใช่ ๆ เขาจะเป็นคนที่ รักธรรมชาตินะคะ เขาจะไม่ชอบอะไรที่เป็นแปลกใหม่เข้ามา
อืม
โดยเฉพาะคนที่อยู่
อืม
เขาเรียกว่า นอกตัวเมืองออกไปชนบท อะไรเงี้ยแต่เวลาพูดคำว่าชนบทเนี่ย
อืม
อย่านึกถึงชนบทบ้านเรานะ
อืม
มัน มันไม่เหมือนกันเอ่อชนบทบ้านเขา
อืม คนละแบบกันใช่ไหม?
อย่างเงี้ย เราก็เรียกว่าชนบทนะ มันจะเป็นทุ่งหญ้า
อ๋อ
เป็นฟาร์ม อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอ เอ่อ พี่เขยเล่าให้ฟังบอกพอแรก ๆ เวลาที่เรา เขาตั้งนี้ขึ้นมา ก็จะมีโค ก็จะมีคอมเมนต์ประมาณเข้ามาว่า เป็นสิ่งน่าเกลียด อะไรอย่างเงี้ย น่าเกลียดต่อสายตา
<chuckles>
อะไรแบบเนี้ย
เออ ๆ ๆ ๆ มันไม่สวยงามใช่ไหม?
ต ใช่ มันไม่สวยงาม
อืม
มัน คือเขายังมองไม่เห็นประโยชน์ในระยะยาว
อืม
ก็เลย เขาก็เลยบอกว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่ง เมื่อเขารู้แล้วว่ามันช่วยประหยัดอะไรได้ยังไงเขาก็อาจจะ
อืม อืม
appreciate กับมันมากขึ้นเงี้ยซึ่งมันมัน
อืม ยังไม่ค่อยรู้ประโยชน์
ใช่ มันเยอะมากขึ้นไงคะ ตอนเนี้ย อย่างหลาย ๆ ปีที่ ที่ผ่านมาเวลาเปิ้ล นั่งรถไปไกล ๆ กันผ่านทุ่งหญ้า มันไม่เคยมีไอ้สิ่งเนี้ยอยู่
อืม
กลางทุ่งหญ้า
อืม
อะไรอย่างงี้เลย
อืม
มันจะเป็นหญ้าเขียว
<chuckles>
ๆ สวย ๆแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มมีไอ้ฟาร์มอันเนี้ยเกิดขึ้นมาเยอะมาก
อืม อืม
ค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ก็เป็นไปตามกลไกนะ
ค่ะ
ในเมื่อสิ่งของที่มันหายากขึ้น
อืม
ก็ต้องหาสิ่งอื่นมาทดแทน พลังงานทดแทนที่มันมีราคาที่ถูกกว่า
ใช่
แล้วก็หาได้
จริง
ตามธรรมชาติ
จริง ๆ บ้านเรา ประเทศเรามีแดดเยอะเนาะ ถ้าเราสามารถมีอันนี้ได้มันก็จะดีเนาะ
ใช่
มันคิดว่า
<chuckles>
<laughs> เราไม่ใช้ประโยชน์จากแดดเลย <chuckles>
อาต่อ มีมี บ้านเรามีโซลาร์ฟาร์ม มีค่ะ อยู่ที่ลพบุรีดิฉันเคยไป
มีค่ะ
ไป ไป อืม หลายปีแล้วนะ
อ๋อ
ก็มีตั้งหลายปีแล้วมีค่ะ
เหรอคะเหรอคะ
มีค่ะ <chuckles> มีเหมือนกัน
อืม อา <laughs>
อ้าว มาดูเรื่องรถสาธารณะที่คุณเปิ้ลพาไปเที่ยวกันบ้าง เห็นบอกว่าเป็นรถ City City Train ในเมือง
ค่ะ
งี้เหรอคะ ซึ่งเพิ่งมีเหมือนกัน
เป็นรถไฟ
อืม
ใช่เพิ่งเสร็จ เพิ่ง ส เสร็จแล้วก็เปิดบริการได้ช่วง ช่วงต้นปี ปลายปลายปีหรือต้นปีที่ผ่าน
อืม ค่ะ
เป็นของเล่นใหม่ของคน
ของเมือง <chuckles> ของเมือง
Odense <chuckles>
Odense เป็นลักษณะเหมือนอะไร
ใช่
เหมือนรถราง มีรางวิ่ง
มีรางวิ่งมีรางรถไฟวิ่ง
ไปตามเมืองอืม
แล้ว เออ เปิ้ลก็ไม่ได้ถ่ายรูปไอ้ ไอ้ตัวขบวนมานะ มันมันก็ไม่ได้ยาวมากนะ
อืม
มันจะมีอยู่
ค่ะ
สาม สาม ตู้ แต่ว่ามันจะเป็นเตี้ย
อืม
ๆ เออ แล้วก็มีราง
อือฮึ
แล้วก็มีสาย
ตัวสายไฟที่วิ่งข้างบน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็เป็นค่อนข้างจะ
อืมค่ะ
modern นะคะ อืม
อืม
แล้วดีมากค่ะดีมาก
นี่ก็ดูทันสมัย อืม
ทันสมัยมาก แล้วก็ได้รับความ ได้รับการตอบรับจากคนที่อยู่ในเมืองเป็นไงสะดวกมาก
อืม
อืมสะดวกมาก
อืม ค่ะ แล้วค่า ค่า นั่งรถโดยสารเห็นบอกว่า ยังไงคะ?
ตลอด ตลอดสาย เออ ตลอดสายเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม โครนนะ ยี่สิบสาม
อืม
โครน
ก็กี่บาทได้ประมาณ
คูณ คูณ ห้า ยี่สิบสาม คูณ ห้า เท่าไรอะคะ
ก็เกือบ ร้อย ไหม?
ห้า สอง สิบ อ่า ประมาณ ร้อย นิด ๆ ประมาณ ร้อย นิด ๆ ค่ะ ตลอดสาย
อ๋อต่อรอบตลอดสาย
แล้วก็ ใช่ แล้วคนเดนมาร์กเขาก็จะมี เขาเรียกว่า Rejsekort Rejse ก็คือการเดินทาง
อือฮึ
Kort ก็คือการ์ด Rejsekort
การ์ด อื ม
ใช่ ก็เอาไว้สำหรับใช้ เอ่อ รถสาธารณะแบบเนี้ยค่ะแล้ว
ได้ทุกประเภทเลยไหม?
ร ใช่ การ์ดใบหนึ่งก็ใช้ได้ทั้งไอ้รถนี่นะ
อืม
แล้วก็รถบัสประจำทาง แล้วก็รถไฟปกติที่แล่นระหว่างเมือง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้เหมือนกันหมด ค่ะก็ใช้วิธีเติม
ดูบ้านเมืองเขา สะอาดเรียบร้อยเนาะ ส
มากสะอาด
ป้ายรถเมล์เขาก็สวยนะ <chuckles> ดูเลิศมาก
<chuckles> ป้ายรถเมล์เขาเป็นตู้กระจก แล้วก็มีหลบฝนหลบ
อืม
หลบ
หลบลมได้
มันอยู่โล่ง ๆ ไม่ได้ เพราะว่าแรง เอ่อ ลมมันแรง เพราะว่ามันหนาว อืม
อืม ใช่เลยเวลาอยู่เมืองนอกจะรู้สึกเลยว่า
อืม
ถ้าเราต้องยืนรอรถเมล์เดินที่โล่ง
ใช่ไหม ผู้ไปเที่ยวใช่ไหม?
ๆ นี่เราคงจะตาย <chuckles>
ใช่ไหม ถึงแบบว่าเวลาที่แสงแดด พอมีแดดมาปุ๊บ เราทุกคนจะกระโดดไปยืนตรงแสงแดดอะไรอย่างเงี้ย
แฮปปีเลยอืม
<chuckles> แต่พอเข้าร่มปุ๊บ อุณหภูมิมันจะ drop ลงทันทีเลยนะ
เย็นทันที <chuckles>
ตลก <laughs>
อืม อันนี้ก็เลยกลายเป็น เอ่อ เรียกว่าพาหนะในการนำเที่ยวในเมืองได้อย่างสบายเลย มันรอบเมืองเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ไม่ถึงกับรอบเมือง แต่เปิ้ลคิดว่านะ เอ่อ เปิ้ลคิดว่าตรงเนี้ยเขาทำไว้รองรับ เอ่อ โรงพยาบาล
อ๋อ
โรงพยาบาลอัน ตึกใหม่ที่เขาสร้างขึ้นอะค่ะ
อืม
มันจะอยู่สุดสถานีรถไฟพอดี
อ
แล้วรถืไฟเนี่ย
ม
เอ่อ ตรงนั้นเขาจะสร้าง มันจะเป็นเมืองมหาวิทยาลัยนะคะเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ของ
อ๋อค่ะ
ของทาง South Denmark เลย
อืม
แล้วโรงพยาบาลก็จะอยู่ใน เอเรีย นั้น ถัดเลยไปจากมหาวิทยาลัย
อืม
แล้วรถไฟเนี่ยมันก็จะไปถึงนู่นเลย เพราะว่าเหตุผล เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขา ร รองรับตรงนี้ด้วยอะค่ะเพราะว่าปัจจุบันโรงพยาบาลอยู่ในเมือง
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่เขากำลังจะย้ายไปที่ใหม่เร็ว
อืม
ๆ นี้
อ๋อ เพื่อความ
ค่ะ
สะดวก อืม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แต่เท่าที่ดูนี่คือการจราจรนี่ดีมากเลยนะ ก็ไม่ได้มีรถติด
ดีมากไม่มี
ไม่มีอะไรเลย <chuckles>
ไม่มีรถติดถ้าแต่ถ้าผู้มา
ขนาดนั้นเขายังมีขนส่งสาธารณะที่ดีเลยอะ อืม
ถ้าผู้ไป ถ้าผู้ไป Copenhagen เนาะ ไปฝั่ง
อือฮึ
เวลา เกาะแรกของเดนมาร์กเลยอะ ตรงนั้นน่ะอาจจะมีรถติด แต่รถติดยังไงก็
อืม ก็ไม่ ไม่เท่าแล้วบ้านเรา
ไม่ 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 เลย
<chuckles> ก็ยังไม่เยอะเท่าไรก็ยังไม่เยอะเท่าไร
<laughs> ค่ะ
นะคะแหม
ค่ะ
ก็ดูอันนี้เป็น
คนเขาใช้จักรยานกันเยอะมากกว่า
อืมใช่
ที่นี่
ใช่
อืม อืม
นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ
อันนี้เอา เอาจักรยานขึ้นไปได้นะ
City Train
จักรยานก็มี
อ๋อเหรอ เอารถจักรยานขึ้นมาได้เลยใช่ไหม?
ได้ค่ะ ได้
อ๋อ แล้วพอถึงที่หมายก็เอาจักรยานลงไปต่อเลย อืม
ใช่ค่ะ ใช่ แบบนั้นได้เลย
ค่ะ อันนี้เป็นผังของรถรางใช่ไหม ที่เมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ ใช่เป็นผัง
อ๋อมันก็เป็น อืม
แล้วก็ก่อนขึ้น
จากเหนือสู่ใต้
ใช่ค่ะ ก่อนขึ้นก็ต้องเช็กอินก่อนเนาะ ก่อนจะขึ้นไป
อืม
เพราะว่าอย่าง บ อย่างรถสาธารณะใน ใน ในเดนมาร์กใช่ไหมคะ แต่สมมติยกตัวอย่างว่า คือเปิ้ลมีประสบการณ์กับไบอันมาแล้ว
อืม
เราขึ้นรถไฟโดยที่แบบเราวิ่งมาปุ๊บรถไฟมันอยู่ข้างหน้าพอดีเลย ตอนนั้น ตอนนั้นไปอีกเมืองหนึ่ง
อ๋อพอเห็นปุ๊บก็วิ่งขึ้นไปเลย
ใช่ ไม่ได้เช็คอินก่อน เราลืมไปเลยว่าเราต้องเช็คอิน
อือ ๆ ๆๆ
แล้วทีนี้ไบอันก็ยังไม่ทัน
แล้วเกิดอะไรขึ้น?
ไบอันก็ลืมด้วยมั้ง ยังไม่ทันได้เข้าไปซื้อตั๋ว
ในแอปอืม
รถไฟออนไลน์อะ เราก็ขึ้นไปเราก็เหนื่อย เราก็นั่งคุย ๆ สักพักหนึ่ง นายตรวจมา
<laughs>
โอ้โฮ เปิ้ลน่ะ
ไม่ ไม่สามารถหลบหลีกได้เลยใช่ไหม?
สงสัยโดน record ลงไปด้วยอะ
<chuckles>
แล้วก็ เจ็ดร้อย โครนต่อคนโดนปรับ
โอ้โฮ <chuckles>
รถ
เยอะมาก
รถบัสก็เหมือนกันนะ อืม
สามพัน กว่าบาทเลยนะ โดนปรับ สามพัน กว่าบาทเลย
ใช่ค่ะใช่
โอ้โฮ
เปิ้ลน่ะ
<chuckles>
น้ำตาคลอเลยอะ
เสียดายตังค์ใช่ไหม
<chuckles> เสียดายตังค์
ค่ารถแพงมาก จากปกติที่ขึ้นกันไม่กี่บาท เป็นสามพัน
ใช
กว่าบาทเลย
่ ปกติค่ารถไฟมันก็จะมาณ
โอ้โฮ
ประมาณ พันหนึ่ง เนาะ อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
นี่มัน มันแพงกว่าค่า ค่าโดยสารปกติอะค่ะ แล้วพูดถึงค่าปรับนะ
อืม
มีอีกอันหนึ่ง
อืม
ถ้าสมมุติว่าผู้มาขับรถที่ ที่เดนมาร์กใช่ไหมคะ
อือฮึ
รถทุกคันเนี่ย หน้ารถมันจะมีสติ๊กเกอร์อันหนึ่งที่มันจะเป็นนาฬิกา แล้วถ้าสมมุติว่าผู้ขับออกจากบ้านปุ๊บ
อืม
แล้วผู้ไปจอดที่โรงพยาบาล สมมุติไปหาหมอ ผู้จอดหน้าโรงพยาบาลปุ๊บ
อืม
ผู้จะต้องหมุนนาฬิกาให้ตรงกับเวลาที่ผู้จอดรถตอนนั้นนะ
อืม
ถ้า ถ้าลืม ถ้าลืมปุ๊บนะ เปิ้ล
อืม
อันนี้เปิ้ลก็เคยมีประสบการณ์กับไบอัน ลื
<chuckles>
ม ผู้
แล้วเกิดอะไรขึ้น?
ลืม เกิดอะไรขึ้น พอลงมามีใบสั่งอยู่หน้ารถ
<chuckles>
เจ็ดร้อย โครน เหมือนกัน
โอ้โฮ สามพัน กว่าบาทอีกแล้ว ไม่ แล้วยังไง คือเรา
เออ
เรา ตั้งเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เขารู้ว่าเราจอดตอนกี่โมง
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็จะมีป้ายเวลาว่า
แล้วเขาจะมีเวลาเหรอว่าจอดแค่นี้
เอ่อ จอด เราก็จะเหมือน เหมือนบ้านเรามันก็จะมีเวลา มันมีป้ายที่บอกว่าจอดได้กี่โมงถึงกี่โมง
อือ ๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม ถ้าเราไม่หมุนน่ะ
อืม
พอเขาจะ พวกเนี้ย ข พนักงานพวกเนี้ยเขาจะเป็น เขาจะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไร outsource ของ ของทาง
อืม
ทาง kommune อะ เขามาสุ่ม ๆ ๆ ๆ อืม ค่าปรับที่นี่หนัก <chuckles>
โอ้ ถ้าทำอะไรผิดนี่โดนหนักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ๆ
อืมค่ะ
<chuckles>
อ่า แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่บอกว่าเป็นสวนสำหรับกิจกรรมฤดูร้อน อันนี้มันเป็นยังไงคะ มัน มัน
มันเป็น เอ่อ ภาษาเดนมาร์กเขาเรียกว่า Kolonihave
อื
Koloni ก็คือ
ม
Colony ภาษาอังกฤษนะอาณาจักร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
Have Have ภาษาเดนมาร์กแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ garden สวน
อ๋อ สวน
มันก็จะ Kolonihave
อืมค่ะ
ก็จะเป็นบ้าน เป็นกระท่อมหลังเล็ก ๆ บนที่ดินแปลงเล็ก ๆ ซึ่ง
อืม
Kolonihave เนี่ยมัน มันจะเป็น เขาเรียกว่า มันจะเป็นพื้นที่ที่เป็น เป็นอาณาจักร เป็น Colony
อืม
ใหญ่ ๆ เลย แล้วทีนี้มันก็จะแบ่ง
หมายถึงว่า เมืองเขาจัดพื้นที่ไว้
ใช
เป็น่ของเมืองนั่นแหละ ใช่ไหมคะ?
เป็นของเมือง แต่เปิ้ลเปิ้ลไม่แน่ใจว่าคนที่
อืม
ที่เป็นเจ้าของ Colony Hill เนี่ย เขามีสิทธิ์
เขาอาจจะต้องจ่าย ใช่ไหม จ่ายตังค์ให้
อา
ทางเมืองเพื่อจะมาสร้าง
ใช่ๆ ใช่ๆ
สิ่งเหล่านี้อืม
ๆใช่ค่ะ แล้วก็จะ ตัวเองก็จะได้ที่ดินแปลงเล็ก ๆ แล้วก็ปลูก ปลูกกระท่อมหลังเล็กๆ
อืม
แล้วก็พอถึง Summer วันที่มีแดดดี ๆ ก็มาทำกิจกรรมกัน
ลงมาเที่ยวสวนกัน แต่ว่าไม่ได้มีไม่
ใช่ เรามาเที่ยวสวน
ไม่สามารถที่จะมาอยู่อาศัยถาวรในสวนนี้ ไม่ได้สามารถมีความเป็นเจ้าของที่จะแบบ
อืม
มาอยู่โดยตลอดไม่ได้ เฉพาะ
ไม่ได้ ไม่ได้ผิดกฎหมาย
เฉพาะกิจเท่านั้น อ๋อแปลกดีเนาะ
ค่ะเฉพาะกิจ ค่ะเฉพาะกิจ
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้ ไม่มีการสร้างระบบ Infrastructure ที่เป็น
อืม
หลัก ๆ รองรับเอาไว้ คือมาใช้ได้เฉพาะชั่วคราว
อืม
อย่างสมมุติอยาก อยากค้างคืน นอนค้างคืน
อืม
สอง คืน อะไรเงี้ย ได้อยู่ แต่ถ้าอยู่ยาว
อืม
ๆ เนี่ยไม่ ไม่อนุญาต กฎหมายไม่อนุญาต
อืม
อืม
เออ ก็แปลกดีนะ เป็นส่วนกลางเพื่อให้คนที่อาจจะอยู่ในคอนโดมิเนียม
ค่ะ
หรืออาจที่อาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีสวนของ
อืม
เป็นของตัวเองได้เนี่ย มามีโอกาสได้สัมผัสสวนแบบนี้
อืม อืม ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืม
ใช่ มันก็จะมีชีวิตชีวามากนะ
แต่ว่า
ตอนช่วงที่เขามาปลูก
อืม
แต่เราเวลาเดินเข้าไปเราจะเห็นดอกไม้หลาย ๆ สี คนก็จะเริ่มมาพรวนดิน มาตัดหญ้า มาปัด ถูกวาดบ้าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อืม ก็แปลกดี
อืม ค่ะ มันเป็น เป็นของแปลกดี
ราคาของที่นี่มันแพงไหมคะ?
เมื่อวานเนี้ยเปิ้ลลอง ลองไปเช็กที่บอร์ดดูว่ามีใครที่เขาต้องการขาย
อืม
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
อืม
มันก็จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณ สองสามหมื่น ตอนนี้นะ
อืม
ซึ่งเมื่อ ส เมื่อตอนปี สองพันสิบสี่ อะ ตอน ตอนนั้นที่เปิ้ลยังอยู่นะ
อือฮึ
แล้วเปิ้ลกับไบรอันน่ะเกือบ เกือบ เกือบจะได้ซื้ออยู่
อื
หลังหนึ่ง
ม
มันเป็นหลังเล็ก ๆ ซึ่งตอนนั้นน่ะเขาบอกขายแค่
อืม
เจ็ดพัน โครนเองนะ แล้วพอมาถึงตอนนี้มันขึ้นไปถึงหลักหมื่นเลยก็งงเหมือนกัน
อ้าวทำไมถูกจัง สองหมื่น <chuckles> เจ็ดพันเป็น
สองสามหมื่น
สองหมื่น แล้ว อืม
ใช่ แต่ว่าเปิ้ลจะ เปิ้ลอยากบอกผู้อีกอันหนึ่ง อย่างอันเนี้ยมันก็เป็น มันก็จะเป็นกิจกรรมฤดูร้อนเหมือนกันนะคะ Colony Hill ใช่ไหมคะ
อืม
แต่จะมีอีกอันหนึ่งที่ ที่เรา เราเรียกว่า Summer Hus Hus ก็คือ House Summer House
อืม อื ม
อ่า Summer House ส่วนใหญ่จะอยู่ จะอยู่ใกล้ ๆ ทะเล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อคนละแบบกันอืม
อันนั้นน่ะ คนละแบบกัน แต่ Summer House จะแพงมาก แพงเหมือนบางที่แพงกว่าบ้านที่อยู่อาศัยจริง
อืม
ๆ อีกอืม
ก็มันเป็นริมทะเลอะเนาะ บรรยากาศมันแตกต่างอืม
ใช่ แล้ว ใช่ แต่ก็ใช้ แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยถาวรนะ ใช้เฉพาะช่วง
อืม
Summer มาทำ มานอนเล่นมาทำกิจกรรม
อืม
อืม
แล้วอย่างงี้เขาสามารถที่จะเอาไปให้คนอื่นเช่าได้เหมือนกันไหม?
มี
อา
มีเคยมีปีหนึ่งที่มาแล้วก็แม่ไบรอันเขาก็เช่าเอ่อ summer house
เช่าของคนอื่นไปอยู่
แล้วก็พวก
อืม
ใช่ค่ะเช่าของโครงการแล้วเราก็ไปเที่ยวเล่นกันบนเกาะเกาะหนึ่งอะไรเงี้ยแต่บ้าน summer house ของเขาน่ารักมากจะเป็นแบบกระท่อมอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นกระท่อมไม้อะเข้าไปมันก็มีห้องนอนมีนู่นนี่นั่น
อืม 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 อื
น่ารักอืม
ม เห็นบอกว่าจาก
อืม
เรียกว่าสภาวะของสงครามยูเครนที่ผ่านมา ก็ทำให้มีผลกระทบเรื่องของการ เอ่อ สินค้ามีราคาแพงขึ้น
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะค่าฟงค่าไฟ คือทุกอย่างก็ขึ้นหมดเลย
ขึ้นใช่ค่ะใช่ใช่
อืม
คนก็ต้องประหยัดขึ้นค่าเช่าแม้แต่ค่าเช่า
อืม
อพาร์ตเมนต์ผู้เช่าเขาก็ขอขอขึ้น
อืม ขอขึ้นราคา
ขึ้นราคาเหมือนกันอืม
อืม เนื่องจากว่า อุ สิ่งของอุปโภคบริโภคทุกอย่างมันขึ้นราคาหมดเลย
ใช่ค่ะใช่
น้ำมันไม่ต้องพูดถึงนี่ขึ้นแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ?
ขึ้นแน่นอนค่ะขึ้นแน่นอนอืม
ค่ะ อา วันนี้ก็เป็นอัปเดตที่ Odense Denmark นะคะ คุณเปิ้ลขอบคุณมาก ๆ เลยที่มาเล่าให้เราฟังนะคะ
<chuckles> ได้ค่ะขอบคุณค่ะพูดสวัสดี
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ <chuckles> บ๊ายบาย <chuckles>
บ๊ายบายค่ะ ก็เป็นยังไงคะ บรรยากาศที่ Odense Denmark ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่คุณเปิ้ลมาเล่าให้เราฟังวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลย แล้วก็ท่านใดที่อยู่ที่ประเทศไหนอยากจะให้เราได้เล่าเรื่องราวของท่านก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง จสร้อย นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ